กราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้อง วันนี้ <coughs> เป็นวันศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบสองครับพี่น้อง เอฟ ซี กะเหลือเวลาอีก อาทิตย์กว่าๆพี่น้อง อาทิตย์กว่าๆ กะ สู้สัญจรครับพี่น้อง <coughs> สู้สัญจร <coughs> รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้มาแจ้งแนวทาง หลายคนหลายคนที่ถามหา เป็นแนวทางหวยซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหอดจอดถึงแล้ว แต่ว่ารูปแบบแนวทางเสือกมาลักษณะแนวไหน แฟนคลับแฟนช่อง ต้องรอฟังนิดนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เอาง่ายๆว่า ว่าเรื่องหวยซองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ถามว่ามันเดินดีบ่ เขาต้องตรงมากกับเคยเข้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่หนึ่งเนี่ยเขาต้องตรงเลยแต่ว่าแบบนี้ ก็จะขึ้นจะลง จะสินะพี่น้อง ซื้อว่าเขาให้เก้าสามมา เขาก็มาเกิดลงไปเก้าสองเก้าสี่จังสินะพี่น้องเก้าสองเก้าสามเก้าสี่จังสินะ แต่ว่ารูปแบบแนวทางวันนี้ ถึงมาหอดครับพี่น้อง ถึงมาหอด บางผู้บางคนสอบถามมาโทรมาถามเป็นจังไดแอดเรื่องหวยซองเจ้า มาย่ำใดสิมา มาแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาหอดบาง บายๆนี่ล่ะบางเขาเจ้าก็ส่งส่งมาให้ รูปแบบแนวทางตอนแรกแอดเองนั่น <coughs> เป็นคนลงทุนพี่น้อง เป็นคนลงทุน ปลดสอยเจ้าของ เพราะว่าแนวทางมันเคยเข้ามาสามตัวตรงๆนะ แอดเองก็เลย ลงทุนไปไปเอามางวดแรก งวดแรกก็คือ ได้มา สี่เก้าสาม งวดนั้นมันออกหกสามจะสินะพี่น้องมันกลับหัวจะสินะ ถ้ามันมีเก้า งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะให้กลับเป็นหกไว้น้ำแน่เพราะว่าเขาเคยมีบทเรียนเลยดิ จะสินะพี่น้อง <coughs> เคยมีบทเรียน สมมติว่าเขาให้มา เก้าสาม จะสินะเขาก็เอาง่ายๆมันเลขตัวเดียว มันเลขสามตัวหางเดียวจะสินะ แต่ว่าเขามาตัดออก ตัดเอาในสามตัวนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่ามันจะออกมาลักษณะไหน แต่ว่า ลังเทือเดี๋ยวมื้อนี้ได้อาจจะตัดให้พร้อมลังเทือพี่น้อง เอฟ ซี สิไปฮอดแล้วสิลืมจังซี่นะ โอ้ยจะให้มาสิก็ไปเอาจังซี่โลดแล้วปฏิว่าสินะพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางความฝัน พี่น้อง เอฟ ซี พระเจ้าก็โทรมาสอบถามมาหลายว่าไม่สู่ฟังดูแอดเป็นจังได บ่เรียง หวยซองกับเลขฝัน มันตรงกันบ่ มันก็บ่ตรงกันเด้อพี่น้องแต่มันใกล้เคียงกันอยู่ ถามว่าตรงกันเลยบ่ตรง บ่ตรงกัน แต่ว่าก็ใกล้เคียงกัน จังซี่นะ รูปแบบมาทางก็คือ ถามว่า เฮ้ เดี๋ยวแอดสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง รูปแบบแนวทางเด้อเดี๋ยวแอดสิให้เบิ่ง เพราะรูปแบบแนวทางเขาสิไปลักษณะแนวใดกัน เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นหวยซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แอดเองนั่น ตอนแรกๆเลยแอดเองเนี่ยเป็นคนหนึ่ง ลงทุน ขายทองเจ้าของไปพี่น้อง ขายทองไป หาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี กันนะว่าสัน ไปเลยแม่บ้านด่าเอาไปเนี่ย แม่บ้านด่า ก็เลยได้หยุดไปสักวันพี่น้อง เอฟ ซี ย่านมันผิดกันไปหลายกว่านี้ เพราะว่า <coughs> แนวทางหวยซองห้าหมื่นเดี๋ยวได้พี่น้องแอดเองเขียนไว้แล้วล่ะ แอดเองเขียนไว้แล้วล่ะแต่ว่าก็อยาก ให้พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แอดเองเขียนไว้แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นส่งมาแอดเองก็เขียนไว้เลยย่านพี่น้องลืมมันนะย่านเอ็ดย่านแอดลืมซั่นเด้ เอ๊ไปใส่นอนพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวได้แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆบนเรื่องความฝันซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเด้อคือจังใส่ละ พี่น้อง เอฟ ซี มันหลายๆแต่นี่ เดี๋ยวแอดหาก่อนไปน้องแป๊บนึงแป๊บนึงบ่ได้เตรียมเด้อพี่น้องขึ้นมาสดๆเลยเด้อนี่ เดินตัวเลขแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่ามันจะเป็นตัวใดแน่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวแอดสิพาแฟนคลับแฟนช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ อ่ะ ไปต่อพี่น้อง เอฟ ซี เสียงรถดังหลายพี่น้องมาหัน เอฟ ซี โอ้ย บ้านอยู่ใกล้ทางก็ทำใจในจะน้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางหวยซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ สู้สัญจร ผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า กะงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เอามา เว้นว่างมาสองงวดสามงวดละพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งแต่บ่เอาหวยซองมานี่ งวดนี้ มาลองเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า แอดเองนั่นโทรไปสอบถามขอแนวทางที่เพิ่น ตะกี้แอดเองเป็นคนเอามาบัดนี้แอดเองแนะนำเพิ่น แนะนำ ผู้ใหญ่ใจดี ให้เพิ่นไปเอาเองจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้วันนี้ขอมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาบ่แน่เด้บุญพาวาสนาส่งสู่สัญจรพี่น้อง เอฟ ซี ผ่าน เข้าจักงวดสองงวดได้แอดจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเอามาใหม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะแต่ว่าซ้ำนี่ก็ดีถือว่าได้ตัวเลขมากก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหวยซองห้าหมื่นที่เพิ่นโทรมาบอกแล้วก็แอดโทรไปสอบถามเพิ่นได้ตัวนี้แหละมาพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นว่าคอยตัดเอาเลยเด้เราว่าจังซี่นะเพิ่นตัดออกมาแล้วมันจะเป็นแนวใดจังซี่นะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดสิพาแฟนคลับแฟนช่องไปตัดเบิ่งเพราะว่า หวยซองแม่นอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้มาสามตัวจังซี่แหละ ถ้าไม่มีภายในสามตัวนี้เขาเจ้าขึ้นเงินให้จังซี่นะพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ งวดว่าหันนี่ เพิ่นจะ ถึงก็จะว่าถึงแบบบ่เต็มเลยสินะเพิ่นก็เลยเขาเจ้าเลยขึ้นเงินให้เรา เขาเจ้าขึ้นเงินให้เราเราก็เลยวันนี้เราได้เอาต่อเอาต่อล่ะแอดเองโทรไปสอบถามเราเราก็ได้ให้ตัวนี้มาตัดมาเป็นสามตัวตัดได้จังไดแอดตัดไปจังไดติ เขาก็จะตัดไปจังซี่พี่น้อง เอฟ ซี สามหก สามศูนย์ มันมาพี่น้อง ก็จะเป็นศูนย์หก กลับหัวลงมาก็จะเป็นสามเก้าผมตัวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ ตัดได้แค่นี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลองไปพิจารณาเบิ่งแม่นความแอดบอสนี่ อันนี้รูปแบบแนวทางแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิไปตัดเอาเองแอดเองแอดเองก็บ่ได้ว่าเพราะว่าหวยซองมันมาลักษณะแนวนี้นะนะพี่น้องศูนย์สามหกพี่น้อง เอฟ ซี หวยซองงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลังกูลังคนเขาเจ้าถ่า เขาเจ้ารอนะพี่น้อง เอฟ ซี ว่า ยามใดเจ้าสิเอามาจักเสียเพราะว่าเอาง่ายๆว่าเขาเจ้าเคยโชว์เคยหมานนำมานะพี่น้องเขาเจ้าเลยโทรมาสอบถามวันนี้แอดเองก็เริ่มโทรโทรไปสอบถามให้คือกันพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ได้รูปแบบแนวทางมาลักษณะแนวนี้แหละครับ ตัดออกมาจากศูนย์สามหก จากสามศูนย์เอ้สามศูนย์หกตัดออกมาก็จะเป็นสามหก สามศูนย์ หกศูนย์ สามเก้าสินะสามเก้านี่มันจะใส่แอดแอดกลับหัวจากสามหกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้สามตัวนี้ไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี กลับไปพิจารณาเบิ่งตัดเอาสินะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมาน หาบุญภาวาสนาทรงเนาะพี่น้องเนาะถือสามตัวมาเฮ็ดจังได ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาแอดเองก็ฝากไว้เป็นแค่แนวทาง โชคหมานร่ำรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีมากครับพี่น้องครับ